สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับบ่าวม็อบมา เปิดราคางัวนะครับของ พี่ศักดิ์นะครับผม เดี๋ยวจะพามาเบิ้งนะครับว่ามีจักโตนะครับพี่น้องก็อยู่ที่ อำเภอเมืองนะครับจังหวัดสิงห์บุรีนะครับพี่น้อง มากอะเดี๋ยวเบอร์โทรเดี๋ยวผมคืนให้นะครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
<laughs> ไม่ต้องแนะนำตัวแล้วนะครับ
ไม่ต้องแล้วครับ
พี่ศักดิ์นะครับผมก็มื้อนี้นะครับผมสิมาเปิดราคางัวโดยเฉพาะเลยนะครับพี่น้อง
ครับผม
ไปพี่พาดูเลยนะครับเอาตัวแรกเลยครับเนี่ย
วัวท้องเลย
อ๋อตัวนี้ท้อง
ครับ
พ่อพ่อไหนครับพี่
พ่อแดงคุมฝูง
พ่อแดงคุมฝูงนะครับพี่น้องเลือดลอย
เลือดร้อยครับ
รับประกัน
รับประกันท้องรับประกันตำหนิครับ
รับประกันท้องรับประกันตำหนินะครับพี่น้องเอาเดี๋ยวผมจะพายางเบิ้งนะครับ ตัวนี้นะครับ หนานะครับพี่น้องเนื้อหนัง ดีนะครับ เบิ้งเล็บนะครับพี่น้อง เล็บดีนะครับพี่น้อง เล็บดี โบดนะครับเป็นงัวโบด น่าจะ ท้อง ท้องสามท้องสี่ไหมพี่
น่าจะประมาณสามครับ
น่าจะประมาณท้องสามนะครับพี่น้อง ประมาณนี้นะครับพี่น้องบ่บ่เกินนี้ดอกนะครับ สามสี่นะครับ สายตาเบาหมอบกับบ่เกินนี้ โบดนะครับพี่น้อง ไล่หนานะครับพี่น้องกว้างนะครับ หนังหนาดีนะครับ ความสูง ความสูงน่าจะ ร้อยสี่สิบได้ไหมพี่
ไม่รู้เลยเรื่องความ
ความสูงบ่แน่นอนนะครับพี่น้อง
ไม่เป็นเลยเรื่องความสูงเนี่ยไม่เคยวัดเลย
แต่ว่าหนาใหญ่นะครับ ความสูงก็ ประมาณเกือบเพียงเพียงข้างบ่าวม็อบนะครับ ประมาณคอผมว่าร้อยสี่สิบน่าจะได้อยู่นะครับร้อยสี่สิบบวกแน่นอนนะครับ ประมาณนะครับพี่น้องผมก็บ่กล้าเป๊ะ <laughs> ผิดพลาดมาเดี๋ยวสิยากนะครับ ให้เบิ้งหางนะครับพี่น้อง เพศดำนะครับก็คือโบดนะครับโบดเข้มเลยให้เบิ้งกกหางนะครับพี่น้อง เอาเบิ้งกันคักๆนะครับ คอเล็บดีนะครับพี่น้องเล็บหนาเล็บหลังดี ชีดหรือลึงนะครับใต้นี่ผมผมว่างามนะพี่น้องจังสี่ถือว่างามนะครับ เป็นงัว เหลืองนะครับพี่น้องเอาเป็นเหลืองมาเลยนะครับ ราคาเท่าไหร่นะพี่
ตัวนี้ เจ็ดหมื่นห้าครับ
เจ็ดหมื่นห้านะครับพี่น้องรับประกันทองรับประกันตำหนินะครับ นี่นะครับ ไปเดี๋ยวไปดูอีกนะครับเบิ่งอีกนะครับ หัวโล้นเมื่อคืนนี่ขายไปแล้วนะครับพี่น้องสี่ตัวนะครับ กับพอเฉลียวนะครับทางชัยภูมินะครับจัดไปสามนะครับ
นี่เป็นแม่ลูก
อันนี้แม่ลูกนะครับแม่ท้องไหมครับ
เขาว่า น่าจะ เรา ยังไม่รับประกัน
ตัวนี้ยังไม่รับประกันนะครับ
ของวัวทับ ทับหมดแล้ว
อ๋อเพราะว่าลูกยังอันนี้อยู่นะครับพี่น้อง
วัวทับหมดแล้ว
งัวทับเบิดแล้วนะพี่น้องท้องกันนาที่ประมาณเดือน
ครับ
หรือเดือนนิดๆประมาณนี้นะครับ
ใช่
งัวคุ้มฝูงบ่ต้องห่วงนะครับพี่น้องพอพันจัดการเองนะครับ ตัวนี้โบโบดนะครับพี่น้องเป็นแม่เหลียงเหลืองนะครับ
ใหญ่
ใหญ่นะครับสูงกับ หนาที่สูง ไล่ๆกันนะครับกับตัวบางนึงนี่นะครับร้อย ร้อยสี่สิบบวกแน่นอนนะครับผมว่ามีร้อยสี่สิบบวกครับแต่ว่าเกินแน่นอนนะครับคิดว่า ผมตีต่ำไว้ก่อนนะครับ เล็บดีนะครับพี่น้อง ก็คือรับประกันตำหนิ
ใช่ครับ
ทุกตัวนะพี่นะ
ตัว
แต่ตัวนี้ไม่รับประกันท้อง
ลูกตัวเมีย
ลูกตัวเมียนะครับ
ลูก
โอ้นี่ สีเหลืองนะครับพี่น้อง ได้เง่าได้หนานะครับ นี่นะครับ ลูกตัวเมียนะครับ โอ้ลูก น่าจะติดโบสนะครับพี่น้อง ติดโบสเพศดำนะครับ ดูเบิ้งลูกก่อนนะครับเดี๋ยวเบิ้งกันชัดๆลูกเพศดำนะครับ เดี๋ยวพี่ไล่ลูกให้ดูนะครับ
ได้ครับผม
มันมันไม่ชัด เดี๋ยวออกแดดฝั่งนู้นก็ได้ครับ อ่ะนี่นะครับ ลูกน่าจะ สูงยาวนะพี่น้องน่าจะติด กระทบนิดๆนะครับ
ยกแม่นี้
เดี๋ยวนะครับ นี่นะครับลูก ไม่เบิ้งลูกดีๆนะครับแต่ว่าเพศดำนะครับพี่น้อง ราคาเท่าไหร่ครับพี่แม่ลูก
แปดหมื่นครับ
แปดหมื่นนะครับพี่น้อง นี่นะครับลูกกระกกหางใหญ่ดีนะครับ สูงนะพี่น้อง ผมว่าร้อยสี่สิบห้าน่าจะถึงนะครับ แต่ผมตีไปร้อยสี่สิบบวกนะครับ แปดหมื่นนะครับแม่ลูก อ่ะตัวนี้อีกโคมนะครับพี่น้อง ตัวนี้โบทนะครับพี่น้อง
ลูกโบทตัวเมีย
ครับ สีมันสีขั้นว่าแดงกับบัว มันแดงแดงเหลืองๆนะครับพี่น้องแต่ว่าโบท สีข้าวเปลือกนะครับเนี่ย แต่ว่าเข้มกว่าอยู่นะครับ ว่าตัวนี้ก็น่าประมาณร้อย สี่สิบได้นะครับเนี่ย ลูกน่าจะ
สองตัว
ตัวสองนะ
ครับผม
ตัวนี้น่าจะตัวสองนะครับ โบสนะครับพี่น้องลูกตัวแม่ กกหางใหญ่ดีนะครับพี่น้อง เรียบดีนะครับ อู้ลูกนะครับพี่น้อง อู้ลูกสวย ตัวนี้ลูกงามนะครับพี่น้องลูกโบด เง่าหนานะครับ ลึกพร้อมนะครับ อู้งามงามลูกตัวนี้ ลูกนี่เลี้ยงไปอีกจักหน่อยก็ได้
สี่หมื่น
สสี่หมื่นแน่นอนนะพี่นะ อายุหกเจ็ดเดือนนี้ได้แน่นอนครับเลี้ยงไปอีกสามสี่เดือนได้แน่นอนสี่หมื่นนะครับ หนานะพี่น้องกกหางใหญ่ดี เปิดไว้เท่าไหร่พี่
แปดหมื่นครับ
แปดหมื่นนะครับพี่น้อง ไม่รับประกันท้อง นะพี่นะ
ครับแต่วัวทับแล้ว
แต่วัวทับแล้วนะพี่น้องไปรุ่นเอานะครับ
เพราะว่าลูกลูกยังเล็กเรารับประกันไม่ได้ครับ
ครับเพราะว่ามันมันบ่ชัดเจนนะครับขั้นเปลี่ยนกับท้องก็สิประมาณเดือนหรือรอบนึงนะครับ
เดือน ครับ
หรือเดือนนิดๆประมาณนี้นะพี่น้องไปรุ่นเอา ราคาผมว่าน่าซื้อนะครับเนี่ย แม่โบดนะครับลูกโบดลูกหนาพร้อมนะครับ ไปพี่ตัวไหนอีกครับ
แม่นี่ลูกดูลูกก็เลย ลูกตัวผู้
อ่ะ ลูกตัวผู้นะครับแม่ต่อไปเดี๋ยวให้เบิ้งลูกก่อนนะครับ ลูกประมาณ กี่เดือนพี่
สามเดือน
ประมาณสามเดือนนะครับพี่น้องลูกตัวผู้นะครับ บ่ต้องคิดอย่างหลายนะครับพี่น้องยานมสองหมื่นห้าสามหมื่น ตีเนื้อนะครับสองหมื่นกว่านะครับ เจ็ดแปดเดือนนะครับพี่น้องแต่ถ้าเลี้ยงไปฮอดปีก็สามหมื่นกว่าอยู่แล้วนะครับเนี่ย
แม่มาแล้ว
นี่นะครับ อันนี้แม่นะครับ แม่โบโบดนะครับ
ลูกสองตัว
ลูกนะประมาณสองนะครับตัวผู้นี่นาทีตัวที่สองนะครับ ขั้นทองกันนาทีทองสามนะพี่นะ
ครับผม
โบโบดนะครับพี่น้องแต่ว่า
ลำตัวดี
หนาลึกเง่านะครับ หางดีนะครับพี่น้อง นมกับ บ่ถือว่าใหญ่นะครับพี่น้อง ถือว่าใส่ได้ ผมให้เบื้องหน้าดีๆนะครับ นี่นะครับ ราคาเท่าไหร่พี่ แปดหมื่นนะครับพี่น้อง เอา เรียบดีนะพี่น้องรับประกันตำหนิแต่ว่ารับประกันท้องนะครับเพราะว่ามันบ่ทันได้ท้องใหญ่
ลูกยังเล็กอยู่
ลูกยังเล็กนะครับ
นี่ก็จะออกแล้วเก็บออก
<laughs> ตัวนี้โอ้สีออกแล้วพี่น้อง เปิดไหมพี่อย่างนี้
เอาไว้ดูลูกก่อน
เอาไว้ดูลูกนะครับพี่น้อง บัวเนี่ยนะครับขั้นหมักสกิดมานะครับ <laughs> ขั้นเว้าถึกใจกันกับบัวเนี่ยนะครับพี่ศักดิ์เราเว้าง่ายนะครับพี่น้องใกล้ออกแล้วนะครับพี่น้องนมคัดแล้วเบิงเพจนะครับ
วันนี้แหละ
โบสนะครับ น่าจะท้องสามนะพี่นะ
ครับผม
ประมาณท้องสามนะครับ พอคุ้มฝูงเลือดลอย สีแดงเหมือนกันไหมพี่ ฝูงเดียวกันไหมพ่อเดียวกันไหม
ไม่ใช่นี่วัว <coughs> คนละพ่อ
อ๋อคนละพ่อนะครับแต่ว่าเลือดลอยนะครับ
เราก็มี มีตัวนี้ น่าจะยังท้องอ่อนๆเดี๋ยวเดี๋ยวไปรอ แน่แน่ใจก่อนดีกว่า
ตัวนี้นะครับเนี่ย
<coughs> เราไม่แน่ใจตัวนี้
ท้องน่าจะท้องอ่อนๆนะครับยังบ่ทันเปิดเพราะว่าบ่ทันแน่แน่ใจนะครับเพราะว่าขั้นขายก็ต้องขายเป็นงวดทองนะครับ ก็น่าจะท้อง ท้องสี่ได้ไหมพี่
ครับผม
ประมาณท้องสี่นะครับพี่น้อง ตรงๆเลยนะครับ
ตรง
<laughs> บ่ต้องเบิ่งกันเขาก็น่าจะรู้นะครับ เดี๋ยวรอ ท้องใหญ่นะครับชัดเจนกับใครเปิดราคา
เปิดราคา หมดแล้วมั้ง
หมดยังพี่ หัวโล้นไปหมดยัง
หมดเลยแหละ
อ๋อ
ครับเมื่อคืนก็ออกตัวนะ
หัวโล้นนะครับ
ตัวแดงนู้น ตัว
อ๋อ
เข้าออกเมื่อคืน
เปิดไปเท่าไหร่ครับพี่ ขาย
ตัวนี้ไม่ได้เปิด
ไม่ไม่ตัวนู้นนะครับ
ตัวไหน
อ๋อที่ออกเฉยๆนะครับพี่น้องบ่ทันได้เปิดเทียนะครับ
พ่อโบ๊ทนั่นนะลูกแดง
ครับ พอโบดลูกแดงนะพี่น้อง
ก็มีเปิดอยู่สามคู่
อ๋อนะครับ เดี๋ยวผม อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอเบอร์โทรพี่กัน นะครับ
ศูนย์ ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สามศูนย์สาม
สามศูนย์สาม
แปดสามเจ็ดสาม
แปดสามเจ็ดสามนะครับ ขั้นล่อรุ่นหัวโล้นก็ต้องล่อยานมก่อนนะครับพี่น้อง ผู้ใดอยากได้หัวโล้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ้งของ พอเฉลียวนะครับที่ไปชัยภูมินะครับ ไปพี่ตัวตัวแดงตัวใดนะครับ
นี่นี่นี่
พาไปเบิ้งนะครับพี่น้อง ไก่ขวดนะครับท้องเลดเลมโบ้นะครับพี่น้อง ครบกำหนดแล้วนะครับนมลงแล้วนะครับ แม่แดงพ่อแดงนะครับนี่ ราคา สิบสามนะครับ นี่นะครับพี่น้องเอาไปรุ่นนะครับหัวรุ่นนะครับ
สาวลูกแรก
ครับสาวรูปแรกนะครับว่าสาวเลยนะครับ ทองแรกนะครับ น่าเอานะครับพี่น้องถือว่า ได้ลูกตัวแม่ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับเนี่ย เกินคุ้มนะครับ เอาไปก็ไปใส่พ่อบามันดีๆนะพี่น้องแยกเพศไปเลยนะครับ สวยนะครับพี่น้อง
ตัวอยู่นู่น
อีกตัวหนึ่งอยู่พุ่นนะครับเดี๋ยวผมจะย่างไว้เบื้องให้นะครับพี่น้อง ผู้ใดอยากเบื้องอยากติดตามผลงานนะครับของเสียศักดิ์นะครับไปทางมันจ่าคีรีนะครับ พ่อเฉลียวนะครับขอนแก่นนะครับ เดี๋ยวผมสีย่าง ไปเบิ้งนะครับ
เดี๋ยวผมรอนู้นเลยนะ
ครับผม ตัวหัวโลนก็เปิดไปเบิดแล้วนะครับพี่น้องชุดก้อนก็เปิดไปสองสามโคมนะครับเมื่อคืนก็เปิดไป สี่โตนะครับพี่น้อง ผมพามาเบิ่งแม่นี่นะครับ <coughs> หนานะครับพี่น้องหนาคักนะครับผมก็ ดีใจนะครับพี่น้อง ที่ได้ของดีไปผมว่าดีเลยนะครับตัวนี้ แม่ลูกนะครับแสนสองนะครับคู่นี้ ตัวนี้นะครับ หนานะครับพี่น้อง ให้เบิ้งนะครับพี่น้อง นี่นะครับ หนาคักหนาเนี่ยนะครับโบดนะครับ ลูกไส้นะครับพี่น้อง กกหางบักไง นี่นะครับลูกไส้ หัวเตะออกนะครับเนี่ย โชว์หน่อย <laughs> ลูกไส้นะครับ หัวเตะออกนะครับพี่น้องก็ ติดตามได้นะครับพี่น้อง
มาขึ้นที่ วัดบางพาน
นี่นะครับ
ครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับผม
ก็ วันนั้นใครมานะ
ผู้ใดสนใจก็โทรมาหาเสียศักดิ์พี่ศักดิ์ได้นะครับผม คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับพี่น้องสวัสดีครับ
มันก็ใช่แหละพี่แต่มันเข้าตรงท่าโค้ง